สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรพล ล่าเที่ยง จบจากโรงเรียนเถินวิทยาครับ
ไหนเธอจะเข้าคณะบริหาร เธอลองเล่าประสบการณ์ตอนมัธยมตอนปลายซิว่าเคยทำประโยชน์อะไรเพื่อโรงเรียนและสังคมบ้าง
ครับ เหตุการณ์มีอยู่ว่า
พวกแกเหรอ ที่เป็นคนไปบอกครูอะ พวกแกเห็นเหรอว่าพวกฉันทำงานไม่เป็นถึงได้ไปบอกครู
พวกเราเป็นตัวท็อปของโรงเรียน เฮ้ย ไม่ใช่ละ วัน ๆ พวกเราก็ เฮ้อ อย่างงี้ละค่ะ นี่ก็เอาแต่เซลฟี่ นี่ก็เอาแต่ดราม่า นี่ก็สายย่อ ส่วนฉันน่ะเหรอ เฮ้อ
เฮ้ยแกดูดิ เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะเว้ยอันเนี้ยก็ดีนะ
โรงเรียนของเราได้รับการประเมินโรงเรียนพระราชทาน ครูจึงเลือกให้ห้องพวกเราเป็นแม่งานในครั้งนี้
ครูขาพวกหนูอยากทำค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพวกหนูเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ มีประสบการณ์มากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ
พวกเธอติดงานอื่นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวงานมันจะชนกันนะ
ไม่ติดค่ะ ก็หนูเชียร์ได้ค่ะหนูเชียร์ได้
งั้นครูให้พวกแอนดิวทำก็แล้วกัน
เฮ้ยแกได้ทำงานเว้ย
ได้ค่ะ
ได้ทำงานด้วยอ่ะ ได้ค่ะหนูทำได้ค่ะ
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ
แน่นอนค่ะ
งั้นตกลงตามนี้นะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกได้ทำงานเว้ย
หิวข้าวไหมอ่ะ
อ้าวเฮ้ยพี่พี่
อ้าวนิวนี่น่ะจะไปไหนกันเหรอ
หนูว่าจะไปสากลนะคะ
อย่าเพิ่งไปมานั่งด้วยกันก่อน มาเมาส์มอยด้วยกันก่อนค่ะ
มาเมาส์มอยก่อน ไม่เจอกันนานเลย
คิดถึงมาก
ค่ะเออแก แกว่าพวกนั้นจะทำได้ปะวะ
ฉันมันทำไม่ได้หรอก เด็กเรียนแน่นะ จะสู้เด็กกิจกรรมสวยๆแบบพวกเรา
เขาน่าจะให้พวกเราทำเนาะ
อืม พี่ก็ว่าแหละ
And this it is appearances in real life.
แปลว่าอะไรวะ
เออ นั่นดิ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์ด้วยค่ะ กว่าที่พวกเราจะมาถึงจุดนี้ไงคะพี่
หอคมมาก
เออ แล้วงานอะจะเอาไงต่อ
งาน เออแกแบ่งไม่ใช่เหรอ
เอางี้ปิ่นไปหาไม้มานะ
เฮ้ยแกไปหาไม้แล้วไม่ใช่ต้องให้ไอ้โดนไปหาสิ
โดนนี่
ไอ้ดนก็มีหน้าที่ของมัน ก็คือริ้วผ้า
ริ้วผ้าเหรอ ยากไปปะให้ผู้หญิงทำไปดิ
ไม่ได้ ฟ้า เตรียมเอกสาร
เอกสาร เอกสารเลยวะ ยุ่งยาก ไม่ทำ
ดิว เตรียมโชว์นะ
โชว์อะไรล่ะ
ต้อนรับกรรมการอ่ะ
โชว์อะไร ใครจะทำ ฉันไม่ทำ ไม่เอา
ไม่ได้ ไม่ทำแล้วรับงานมาทำไมทำไม่ได้รับมาทำไม
แกทำได้ทำดิลำใหญ่
ทำคนเดียวได้ก็บ้าละ
อืม งั้นก็ทำทำไปเถอะ ทำก็ได้
อืมก็ทำไปเถอะ
ใช่ไหม
ไปกินข้าวกันไหม
พี่ๆคะ เมื่อวานหนูไปได้ยินเสียงพวกแก๊ง Power Pop Girl
เอ้ยนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งนั่งก่อน
เขาค่ะกำลังทะเลาะเรื่องการแบ่งงานนะคะ หนูว่าคราวนี้นะคะ พี่เข้าไปไม่รอดแน่เลยอะค่ะ
ตรงไหนดีพี่แก
ฉันว่าเอาช่วงนั้นดีไหมอ่ะ
ไม่ช่วย
เฮ้ยแต่ถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครทำแล้วนะเว้ย
ก็เรื่องของพวกมันดิวะ พวกมันอยากทำกันเองไม่ใช่ไง
นี่เราเป็นเด็กกิจกรรมอ่ะดูถูกเหยียดหยามตั้งมากมายนะ
อืมเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วแหละว่าเราเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะเว้ย
เออพวกมันอ่ะ เข้าใจผิดอยู่ด้วยตอนเนี้ย
จริง
ใช่ค่ะ พวกเราโดนกรรมมาตั้งเยอะแยะนะคะ
อืม
อืม
ช่วยก็ได้
มี item ใหม่มาแนะนำเว้ย นี่จ้ะแสงส้มแสงส้มสารส้ม
สรรพคุณสารส้ม
จับกินตัวค่ะดีเวอร์ใช้เลยเพิ่งได้มาเมื่อวาน
โอ๊ยเปรี้ยวเดี๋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 ยวใจเย็นๆแก
เออ
โอ๊ยเพื่อนเจ็บไหมคะ
เบาๆอ่ะใช้ใช้ใช้อา test ดี
เทสบีม
หอมปะแกดีเวอร์เก็บไปใช้เองอะไรจ้าอะไรจ้า
Secret made by Nene
โอเค
นี่จ้านี่จ้าตัวใหม่มาใหม่ด้วยเดี๋ยวแล้วมึงจะเทเพื่อ
เออเทเพื่อเก็บดี
นี่พวกแก นี่มันก็ตั้งหลายวันแล้วนะที่เรามาทำงานให้พวกมันอ่ะ มันไม่คิดจะทำกันเลยใช่ปะ
ติดอีกนิดเดียวอ่ะ มันก็เสร็จแล้ว
นิดเดียวมันกี่วันแล้วล่ะ เสร็จไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เอ่อ สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว แต่เรายังอยู่โรงเรียนกันอยู่เลย
ๆ ใช่ครับ
ทำงานกันยังไม่เสร็จอ่ะ
โคตรโคตรนานเลย
เหนื่อยแต่นี้ยังไม่ได้กลับอีก
ใช่ครับ
เฮ้ย ตอนนี้คนดูเยอะเลยนี่หว่า
เฮ้ย
นั่นพวกแนนนี่
เออเว้ย ใช่เว้ย ทำอะไรดึกดื่นวะ
ยังไม่กลับบ้านอีกแต่นี้ละ
ครูครับครูครับผมสองคนมีเรื่องจะมาบอกครับ มึงก็บอกดิ
บอกดิ
มึงอะบอก
หยุดเถียงกันได้หรือยัง ไหน มีเรื่องอะไรจะบอกครู
เออคือ เออ
ทำไมพวกเธอถึงไม่มีความรับผิดชอบกัน ครูสามมอบหมายงานนี้ให้พวกเธอ เพราะว่าพวกเธอ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนกัน ครูไม่คิดเลย ว่างานแค่เนี้ยพวกเธอยังทำกันไม่ได้เลย แย่จริงๆเลยพวกเธอเนี่ย คุณธรรมที่พวกเธอสะสมมา หายกันไปไหนหมดเออ
เออครูขา
ยังจะเถียงอีก
ขอโทษค่ะ
พวกแกเหรอ ที่เป็นคนไปบอกครูอ่ะ พวกแกเห็นเหรอว่าพวกฉันทำงานไม่เป็นถึงได้ไปบอกครูอะไรนี่พะนะนี่ขอริสเออ
ทำแบบนี้อย่างนี้หน้ามากใช่ไหม
อยากให้พวกฉันดูแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอเออพวกฉันไม่ได้ไปบอกเว้ยไม่ใช่แกแต่ใคร
ไม่รู้เหรอ
ใช่พวกคนมาบอกครูเองแหละ
ทำไม
เราไม่อยากให้พวกแกทะเลาะกันเลยอ่ะ
ที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะ ฉันก็แค่อยากให้พวกเราดีกันเท่านั้นเอง เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเว้ย
ไง
เฮ้ยแก ฉันว่าเราควรไปขอโทษพวกนั้นนะ
แกไปดิ แกไปก่อนเฮ้ยไม่เอา ดิวดิวไปดิ
มึงนั่นแหละ
มึงอะดิวเลยไป
เออ แก เออพวกแก ฉันก็ทำกับพวกแกเกินไปจริงๆว่ะ
ว่าแกจริงนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย แกอย่าร้องไห้ดิ โอ้ แค่นี้ร้องไห้ โถโถโถ
งั้นเรากลับมาดีกันเหมือนเดิมนะ
อ่ะอ่ะอ่ะมามามาแล้ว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  ต่อไหน เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันจ้าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มามามาจบแล้วถ่ายรูป เว้ยเว้ยเว้ย เข้ากล้องไหม
เฮ้ยเห็นกูนะ
เออเฮ้ยเฮ้ยกูลืมเป็นกล้องอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
และนี่ก็คือประสบการณ์สมัยมัธยมของผม
You smiled at me and really eased the pain. Now the dark days are done and the bright days are here. My sunny one shines so sincere. Sunny one so true. I love you. Sunny. Yesterday my life was filled with rain.